สวัสดีค่ะ นางสาวพนิดาเจริญ มาเรื่อง Polystyrene Polystyrene เป็นพลาสติกที่ผลิตมาจาก Polystyrene พอลิเมอร์ ซึ่งเป็นสารไฮโดรคาร์บอนที่ได้จากปิโตรเลียม ถูกผลิตออกขายครั้งแรกในช่วง 1930 ถึง 1939 ช่วงแรก Polystyrene ผลิตขึ้นมาถูกนำไปใช้ในสงครามโลกครั้งที่สอง หลังจากสงครามโลกจบลง มาผลิตเป็นพลาสติก Polystyrene ออกขายแทน ในการผลิต Polystyrene ยังมีวัตถุดิบอื่น ๆ ที่ใช้ร่วมกันได้แก่ เบนซิน เอทิลีน และบิวทาไดอีน โครงสร้างของ Polystyrene นี่นะคะ อันนี้เป็นโมเลกุล โครงสร้างของวัสดุเป็นเซลล์ปิด น้ำหนักเบามาก มีคุณสมบัติป้องกันการกระแทกได้เป็นอย่างดี ไม่ดูดซึมความชื้น แต่มีขีดจำกัดในการคืนรูป ทำให้ไม่เหมาะกับงานที่รับการกระแทกอย่างรุนแรงหลายๆ ครั้ง ลักษณะกึ่งของแข็งขึ้นรูปที่ซับซ้อนได้ ตามแม่แบบเฉพาะ ตามรูปแบบของสินค้า แผ่นสี่เหลี่ยมมีขนาดความหนาต่างๆ และชิ้นเล็กๆ ในกรณีงานใช้มากๆ ฟิล์ม Polystyrene เป็นฟิล์มที่มีความใสมาก แวววับเป็นประกาย แต่เนื่องจากฉีกขาดได้ง่าย และป้องกันการซึมผ่านความชื้นและแก๊สได้ต่ำ การใช้ฟิล์ม PS จึงมีจุดจำกัดเพียงการใช้ห่อสินค้า เช่น ผลไม้ ดอกไม้ คุณสมบัติภาชนะบรรจุอาหารแบบโฟม 1. ป้องกันน้ำและน้ำมัน เนื้อโฟม Polystyrene ไม่ดูดซึมน้ำและน้ำมัน 2. การเป็นฉนวนความร้อน ฉะนั้นจึงสามารถเก็บอาหารให้อยู่ได้นานกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับกล่องกระดาษ 3. แบคทีเรียไม่ก่อตัวบนโฟม 4. การช่วยกันกระแทกได้ 5. การไม่เกิดการเป็นพิษ จึงเหมาะแก่การใช้บรรจุอาหาร 6. มีความคงตัวในอุณหภูมิสูงและต่ำ ฉะนั้นจะเห็นได้ว่าภาชนะบรรจุอาหารชนิดนี้ สามารถทนความเย็นจัดได้โดยไม่สูญเสียรูปทรง และสามารถบรรจุอาหารร้อนได้ดี คุณสมบัติทั่วไป 1. มีความแข็ง แต่เปราะ แตกร้าวง่าย น้ำหนักเบา ราคาถูก 2. ไม่มีสี ไม่มีกลิ่น มีความใส ผิวเรียบ ใส่สีเติมแต่งได้ง่าย และโทนความโปร่งใสอย่างเดียว 3. ทนทานต่อสารเคมีทั่วไป แต่ไม่ทนทานต่อสารไฮโดรคาร์บอน และตัวทำละลายอินทรีย์ 4. เป็นฉนวนไฟฟ้า 5. ไม่ดูดความชื้น เกิดไฟฟ้าสถิตได้ง่าย ทำให้ดูดฝุ่นละอองได้ดี 6. การหดตัวสูงเมื่อเย็นตัว ทำให้ถอดจากแม่พิมพ์ได้ง่าย แต่อาจสูญเสียรูปและขนาดไปบ้าง 7. ไม่ทนต่อสภาพสิ่งแวดล้อมภายนอก การผลิตโพลิสไตรีน พอลิสไตรีนที่ใช้กันอยู่ทั่วไปส่วนใหญ่ที่เรียกว่า EPS เป็นชนิดที่ได้จากการผสมพอลิสไตรีนร้อยละ 90 ถึง 95 กับสารทำให้ขยายตัวร้อยละ 5 ถึง 10 พลาสติกที่เป็นของแข็งทำให้เป็นโฟมโดยการใช้ความร้อน พอลิสไตรีนอีกชนิดหนึ่ง XPS เป็นชนิดที่มีการเติมอากาศไว้ในช่องว่างตามเนื้อโฟม ทำให้มีค่าการนำความร้อนต่ำ ใช้ในงานก่อสร้าง และใช้เป็นฉนวนกันความร้อนในอาคาร และยังมีชนิดที่เป็นแผ่นเรียกว่า PSP ใช้เป็นบรรจุอาหาร เช่น กล่องหรือถาดใส่อาหาร กระบวนการผลิตพอลิสไตรีนปลอดสารพิษ เบนซีน เป็นสารก่อมะเร็ง สไตรีนพอลิเมอร์ เป็นสารที่สงสัยให้เกิดมะเร็ง บิวไทอีน เป็นสารที่สงสัยว่าก่อให้เกิดสารมะเร็ง คาร์บอนเตตระคลอไรด์ ทำให้เกิดมะเร็งในสัตว์ทดลอง และสงสัยว่าให้เกิดมะเร็งในคน โครเมียมออกไซด์ก่อให้เกิดมะเร็งและกลายพันธุ์ในสัตว์ทดลอง การใช้งานของ PS ทางอุตสาหกรรม 1. เป็นส่วนผสมอยู่ในน้ำมันแก๊สโซเลียม เพื่อแยกชนิดน้ำมัน 2. ใช้เป็นสารโมโนเมอร์ในกระบวนการผลิตพอลิเมอร์ ซึ่งเป็นโฟมชนิดหนึ่งใช้กันอย่างแพร่หลาย เช่น ใช้ทำจานข้าว กล่องข้าว 3. ใช้เป็นสารตั้งต้นหรือสารพอลิเมอร์ในการผลิตโคโลรี เช่น พลาสติกทนความร้อน การใช้งาน PS กับผลิตภัณฑ์ 1. นิยมใช้ทำช่องหน้าต่างของกล่องกระดาษ 2. ใช้ห่อผักผลไม้สด และดอกไม้สด 3. ใช้ทำโฟม ทั้งเป็นภาชนะบรรจุและแผ่นฉนวนกันความร้อน 4. นิยมใช้ทำถ้วย ถาด หรือแก้วน้ำ ราคาขายของพอลิเมอร์หรือเม็ดพลาสติก ราคาต่อน้ำหนัก เม็ดพลาสติก PS มีราคา 5-14 บาทต่อกิโลกรัม ขึ้นอยู่กับความสะอาดของเม็ดโฟม ระยะทางและวิธีขนส่ง ราคาของผลิตภัณฑ์สำเร็จรูป โฟมแปรรูปราคา 100 ชิ้นต่อ 70 บาท แก้วน้ำพลาสติกราคา 100 ใบต่อ 40 บาท ค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะ